ภาพนิมิตและคำพยากรณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น และคำพยากรณ์ที่สำคัญที่ทำให้เรารู้จักเรื่องราวเหล่านี้ก็คือพระสุบินของกษัตริย์เนบูคัดเนซาร์ กษัตริย์เนบูคัดเนซาร์เป็นกษัตริย์ของอาณาจักรบาบิโลน ซึ่งอาณาจักรบาบิโลนในยุคสมัยนั้นเป็นอาณาจักรที่ ยิ่งใหญ่และรุ่งเรืองที่สุด มีอยู่คืนหนึ่งพระองค์ทรงพระสุบิน แต่พระองค์ไม่เข้าใจในสิ่งที่พระองค์เห็นภาพนั้น และพระองค์ไม่สามารถจะเล่าได้ว่า สิ่งเหล่านั้นคืออะไร พระองค์จึงทรงเรียกนักปราชญ์ทุกคนเข้ามา เพื่อแก้พระสุบินนั้น แต่ก็ไม่มีใครแก้ได้เพราะว่าไม่รู้ว่าพระองค์ เห็นภาพอะไร พระองค์ก็เล่าไม่ได้ พระองค์จึงสั่งฆ่านักปราชญ์ทุกคน แต่ดาเนียล ซึ่งเป็นคนของพระเจ้าได้อาสาที่จะแก้พระสุบินนั้น ดาเนียลได้อธิษฐานกับพระเจ้า และในคืนนั้น ดาเนียลก็ได้ฝันอย่างที่กษัตริย์เนบูคัดเนซาร์ได้เห็น เมื่อรุ่งเช้า ดาเนียลได้เข้าเฝ้ากษัตริย์ และกราบทูลในสิ่งที่ตนเห็นนั้น พร้อมกับคำอธิบายความฝัน
ดาเนียลได้เข้าเฝ้าพระราชา และได้ทูลถึงสิ่งที่ได้ฝันเห็น นั่นคือมีประติมากรขนาดใหญ่ หัวเป็นทอง ลำตัวและแขนเป็นเงิน ช่วงเอวเป็นทองสำริด ส่วนที่ขานั้นเป็นเหล็ก และที่เท้าเป็นเหล็กปนดินเหนียว ขณะนั้นมีหินก้อนหนึ่งถูกตัดออกมา มิใช่ด้วยมือมนุษย์ มากระทบเท้าของประติมากรนั้น และประติมากรนั้นก็แตกเป็นชิ้นๆ แต่ก้อนหินนั้นใหญ่โตเต็มพิภพ และดาเนียลแก้ฝันนั้นว่า
เศียรทองคำนั้นคือฝ่าพระบาทเอง ต่อจากฝ่าพระบาทไปจะมีราชอาณาจักรด้อยกว่าฝ่าพระบาท และยังมีราชอาณาจักรที่สามเป็นทองสำริดซึ่งจะปกครองอยู่ทั่วพิภพ และจะมีราชอาณาจักรที่สี่แข็งแรงดังเหล็ก เพราะเหล็กตีสิ่งทั้งหลายให้แตกและหักเป็นชิ้นๆ ราชอาณาจักรนั้นจะหักและทุบสิ่งเหล่านี้ดังเหล็กซึ่งทุบให้แหลก ดังที่ฝ่าพระบาททอดพระเนตร เท้าและนิ้วเท้าเป็นดิน ช่างหม้อบ้างเหล็กบ้างจะเป็นราชอาณาจักรผสม แต่ความเหนียวของเหล็กจะยังคงอยู่ในนั้นบ้าง ดังที่ฝ่าพระบาททอดพระเนตรเห็นเหล็กปนดินเหนียว และนิ้วเท้าเป็นเหล็กปนดินฉันใด ราชอาณาจักรนั้นจึงแข็งแรงบ้าง เปราะบ้างฉันนั้น ดังที่ฝ่าพระบาททอดพระเนตรเหล็กปนดินเหนียว ราชอาณาจักรจะปนกันด้วยการสมรส แต่จะไม่ยึดกันแน่นไว้อย่างเดียวกับที่เหล็กไม่ผสมเข้ากับดิน และในสมัยของพระราชาเหล่านั้น พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์จะทรงสถาปนาราชอาณาจักรหนึ่ง ซึ่งจะไม่มีวันทำลายเสียได้ หรือราชอำนาจนั้นจะไม่ตกไปแก่ชนชาติอื่น ราชอาณาจักรนั้นจะกระทำให้ราชอาณาจักรเหล่านี้แตกเป็นชิ้นๆถึงอวสาน และราชอาณาจักรนั้นจะตั้งมั่นอยู่เป็นนิจ ดังที่ฝ่าพระบาททอดพระเนตร ก้อนหินถูกตัดออกจากภูเขามิใช่ด้วยมือมนุษย์ และก้อนหินนั้นได้กระทำให้เหล็กทองสำริดดินเงินและทองคำแตกเป็นชิ้นๆ พระเจ้ายิ่งใหญ่ได้ทรงให้พระราชารู้ว่าอะไรจะบังเกิดมาภายหลังนี้ พระสุบินนั้นเที่ยงแท้และคำแก้พระสุบินก็แน่นอน
นี่คือนิมิตที่เกิดขึ้น แต่คนในสมัยนั้นยังไม่สามารถเข้าใจได้ว่าอาณาจักรที่รองลงมานั้นคืออาณาจักรอะไร จะขอยกภาพอีกนิมิตหนึ่งซึ่งเป็นนิมิตที่ดาเนียลได้เห็น เป็นภาพของสัตว์ทะเลที่ขึ้นออกขึ้นมาจากทะเล และสัตว์เหล่านั้นเล็งถึงอาณาจักรต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้น และที่สำคัญสัตว์เหล่านั้นเป็นอาณาจักรหนึ่งที่จะเกิดขึ้นในปลายสัปตะนี้ด้วย
ข้าพเจ้าได้เห็นนิมิตในเวลากลางคืน และดูเถิด ลมทั้งสี่ของฟ้าสวรรค์ได้ปลุกปั่นทะเลใหญ่นั้น และสัตว์มหึมาสี่ตัวได้ออกมาจากทะเล ต่างตัวต่างกัน ตัวแรกเหมือนสิงห์มีปีกนกอินทรี เมื่อข้าพเจ้ามองดูนั้น ขนปีกก็ถูกถอนออกไป และมันถูกยกขึ้นจากแผ่นดิน และให้ยืนสองเท้าเหมือนคน และมอบใจของมนุษย์ให้แก่มัน และดูเถิด มีสัตว์อีกหนึ่งตัวเป็นตัวที่สองเหมือนหมี มันขยับตัวข้างหนึ่งขึ้น มีกระดูกซี่โครงสามซี่อยู่ในปากของมันระหว่างซี่ฟัน มีเสียงบอกมันว่า จงลุกขึ้นกินเนื้อให้มากๆ ต่อจากนี้ไปข้าพเจ้าก็ได้มองดู นี่แน่ สัตว์อีกตัวหนึ่งเหมือนเสือดาว บนหลังมีปีกนกสี่ปีก สัตว์นั้นมีหัวสี่หัว และมันรับราชอำนาจ ต่อจากนี้ไปข้าพเจ้าได้เห็นในนิมิตกลางคืน และดูเถิด สัตว์ตัวที่สี่มันร้ายกาจและน่ากลัวและแข็งแรงยิ่งนัก มันมีฟันเหล็กมหึมา มันกินและหักเป็นชิ้นๆ และกระทืบสิ่งที่เหลือกินนั้นเสีย มันต่างกับสัตว์อื่นทั้งหมดที่อยู่ก่อนมัน มันมีสิบเขา ข้าพเจ้าพิเคราะห์ดูเรื่องเขาเหล่านั้น ดูเถิด มีเขาเล็กๆงอกขึ้นมาท่ามกลางเขาเหล่านั้นเขารุ่นแรกสามเขาได้ถูกถอนรากออกไปต่อหน้ามัน และดูเถิด ในเขาอันนี้มีตาเหมือนตามนุษย์ มีปากพูดเรื่องใหญ่โต
และเมื่อกาลเวลาผ่านไปในยุคสมัยของเรานั้น เราสามารถคลายปริศนาของอาณาจักรต่างๆออกมาได้ ส่วนหัวที่เป็นทองคำคือบาบิโลน ส่วนที่สองที่เป็นเงินคืออาณาจักรมีเดียและเปอร์เซีย อาณาจักรที่สามเป็นทองสำริดคืออาณาจักรกรีก อาณาจักรที่สี่คือโรม ส่วนอาณาจักรสุดท้ายนั้นคืออาณาจักรในช่วงกลียุคซึ่งจะเกิดขึ้นหลังจากการทำสัญญากับคนเป็นอันมากเหล็กปนดินทำให้นักศาสนศาสตร์เชื่อว่าโรมจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย สัตว์ตัวแรกเล็งถึงอาณาจักรบาบิโลน สิงห์ผู้ที่ลงเอยด้วยการมีใจแบบมนุษย์ และถูกเด็ดปีกออก บาบิโลนนั้นล่มสลายเพราะความอ่อนแอของกษัตริย์เบลชัสซาร์ที่ไม่มีความเข้มแข็ง สัตว์ตัวที่สองเล็งถึงอาณาจักรมีเดียและเปอร์เซีย หมีตัวใหญ่เป็นภาพที่สะท้อนถึงความใหญ่โตของกองทัพ กองทัพเปอร์เซียที่มีมากกว่าสองล้านคน แม้ไม่มีปีกที่รวดเร็ว แต่กองทัพของเปอร์เซียเอาชนะได้ด้วยขุมกำลังที่แข็งแกร่ง กระดูกทั้งสามคืออาณาจักรที่พ่ายแพ้ต่อเปอร์เซีย นั่นคือ อียิปต์ ลิเบีย และบาบิโลน ผู้คนล้มตายในการสร้างอาณาจักรนั้นมากมาย การขยับตัวข้างเดียว คือกำลังของกษัตริย์ไซรัสแห่งเปอร์เซีย มีอำนาจมากกว่ากษัตริย์ดาริอัสคนมีเดียนนั่นเอง เสือดาวเป็นสัตว์ที่ปราดเปรียวรวดเร็ว ยิ่งติดปีกถึงสี่ปีก เพิ่มความเร็วได้แบบไม่น่าเชื่อ อาณาจักรที่ตั้งขึ้นด้วยชัยชนะอย่างรวดเร็วของอเล็กซานเดอร์มหาราช ชายหนุ่มวัย ยี่สิบเอ็ด ผู้นำกองทัพกรีก สามหมื่นห้าพัน คน เข้าต่อสู้กับกองทัพของเปอร์เซีย อาณาจักรกรีกขยายตัวอย่างรวดเร็ว และอเล็กซานเดอร์ก็จากไปอย่างรวดเร็ว อาณาจักรจึงถูกแบ่งให้แม่ทัพสี่คนปกครอง คืออาณาจักรกรีกมาซิโดเนีย อาณาจักรเทเรสทางเอเชียน้อย อาณาจักรซีเรียตะวันออกกลาง และอาณาจักรอียิปต์ อาณาจักรที่สี่เล็งถึงอาณาจักรโรมหรืออาณาจักรเหล็กที่ปกครองอย่างโหดร้าย เป็นที่เกรงขามของนานาประเทศ เมื่อยึดประเทศใดได้ก็ส่งตัวแทนมาปกครองทันที อาณาจักรโรมเป็นสัตว์ที่ดาเนียลไม่เคยเห็นมาก่อน พระคัมภีร์ได้บันทึกไว้ว่า
แล้วข้าพเจ้าก็อยากจะทราบถึงความจริง อันเกี่ยวกับสัตว์ตัวที่สี่นั้น ซึ่งผิดแปลกกับสัตว์อื่นๆทั้งสิ้น ร้ายกาจเหลือเกิน มีฟันเหล็กและเล็บตีนทองสำริด ซึ่งกินและหักเป็นชิ้นๆ และกระทืบสิ่งที่เหลือนั้นเสีย และเกี่ยวกับเขาสิบเขาซึ่งอยู่บนหัวของมัน และเขาอีกเขาหนึ่ง